ก็วันนี้จะมารีวิว คาบู pwk28 by เจ เจ เอช นะครับ เป็นคาบูตัวใหม่ อืม รอบเครื่องก็นิ่งพอสมควรนะครับตอนนี้ วันนี้เรามา setting ที่ศูนย์บำบัดรถซิ่ง สามารถเรซซิ่งปราจีนบุรีนะครับ
รอบต้นครับจากหนึ่งอ่าหนึ่งหนึ่งพันห้าร้อยรอบถึงแปดพันรอบ สามารถเรียกมาง่ายมาก นี่คือรอบต้น
อันนี้เป็นรอบต้นนะครับ
ครับครับ รอบกลางครับจากเจ็ดพันไปถึงอ่า หนึ่งหมื่นสองพันรอบ
เจ็ดถึงสิบสองนะครับ
สามารถเรียกได้มาภายในไม่กี่วินาทีคาบูที่เราใช้แข่งอยู่เราก็ใช้ตัวนี้อยู่แต่ถามบางคนอ่าความรู้เขาอาจจะมากกว่าพวกเราอย่างดูแค่แขมเร่ง
ใช่ครับ
เขาก็ใช้ Y เขาไม่ใช้แบบเรา ที่เราใช้อยู่
เราใช้ เจ เจ เอช นะฮะ
ครับ
ก็เข็มอเมริกาครับตัวนี้
ครับเข็มราคาแต่ถามว่าอ่าอัตราเร่งดีหมดแต่ถามว่ารอบปลายพอกินไหมอ่าเราบอกได้ไปกลับเชียงใหม่ได้เลย นี่
กดไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวครับ ตอนนี้
นี่นี่คือ Z แซด เอ็กซ์ เดิมๆครับเครื่องยนต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าทุกอย่างเดิมหมด
ครับ
ไม่มีการปรับจูนครับแต่เป็นท่อสูตรของ พี ดี เค
ใช่ครับ
ที่ใช้แข่งกันอยู่
ก็เป็นท่อ ที บี เค ธรรมดาครับ ชุดฟงชุดไฟก็เดิมไม่ได้มีอะไร
ครับไม่มีอะไรแปลกใหม่ไปมากกว่านี้
อืม
แต่ถามว่าเออบางครั้งอ่าการจูนการอะไร แต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน
ใช่ครับนะ
แต่ว่าแต่ที่เราเลือกใช้เราเราเลือกใช้ตัวนี้อยู่ครับ
โอ้ เดิมๆไม่มีอะไรแปลกใหม่ครับ ท่อ พี ดี เค ทั่วไป ไม่ได้ลงท่อรอด นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในศูนย์บำบัดเราครับ ตอนนี้ก็รถแข่งเราก็ใช้อยู่ โอเค วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ